ไม่ตายห้องที่เอ้ยเปรต รู้จักเวลามั้งไอ้ครับกลับบ้านนึง กี่วันแล้วที่ไปเที่ยวไม่รู้จักที่รู้เรื่องว่าขาแช่ขาดำขาควายอยู่หน้าที่ถูกที่ถูกยังหน้าที่เมียทำให้ไม่เคยได้ฝึกลานะ
โอ้ อย่าแก้แรงตา แม่มเรามาถึงรับการบ้านไม่ตัดเลย
รำคาญนักหน้าเที่ยวแต่ไม่เปรตเลยนักหน้า รู้ว่าแต่แม่นะ ตุ๊บตายห้องแม่กูด่าละ ทำหน้าที่พ่อมึงเคยได้เหลือมาไหมตายห้อง ขาพ่อรถมึงเคยพ่อนักเรียนไหมขาเจมึงเคยเชี่ยมั้งไหมอยู่กับกูอะ ทำไรไม่มีความหมายอยู่ทำเพลงอะไรมาได้ ไอ้ตายห้อง
ไอ้เจ๋งมันโซ่กับเมียวะ ที่ยืนแหน่งมันไม่ใช่ว่ากลัวตั้งสมาธิเดี๋ยวมันจัดเป่งเป่งเป่ง มึงไม่ต้องย้อนนะนู่นเลยคนเหมือนกู ตึงย้อนก็มากขึ้นงง กูโจ้มึงไม่ต้องย้อนกูจัดน่ะแล้ว มึงเลยแต่ตัวตันให้เมียกู โจมตาหยัดแม่ไม่ใจตบโต๊ะอ้วมตาอิด ได้เมียร้อย
รำคาญแม่เอ้ยไอ้บ้านนี่ละเมื่อในการบ้านไม่ทำมาเถอะ เดี๋ยวนักหน้าปล้ำแต่เหลืองเบลอ รำคาญ ไปได้แล้วต่อเดียว
แม่
กลางคืนเดี๋ยวเดินเดินทำเพลงได้มั้งอะ ไม่รู้จักอีนอนกลางคืนไปทำไรอะกับพวกวัยรุ่น
ไปตะกูดหรอแม็ก
ทำไมได้มั้ง
ตอมตอม
เล็กไอ้เปรตนะ กลางคืนไปเดี๋ยวเดินในเปลวไปเดินทำมามึง
เอากี่เต่าเลย ตอมตอมร้อยนาย
รำคาญแม่เอ้ยพอลุงหุ่นพ่อชอบเล่นไหนไม่ได้เดี๋ยวเดิน ที่ลองให้ตายกินก็ไม่ได้เต่าชอบ รอแม่กับมึงไปคูด แม่เอ้ย
ก็ตังอีทิพ
ก็พอมึงแล้ว
ก็ตังอีทิพก็แม่มึง แม่อีทิพ
ก็พอมึง
แล้วก็เคยอย่างนั้นนะ ตายเดี๋ยวว่าเกิดเป็นโลกไอ้โบเปรตนี่ ลูกไม่มีความสุข ไม่เคยเห็นดูลูกที่แม่เปรตได้พอพี่ ไม่เคยเห็นดูลูก มึงเคยเล่ไหมไอ้เด้อ ลูกเพื่อนก็ไปโรงเรียนเก้กุยน้อง แม่กูไปโรงเรียนเดินกรดปีโป้ไป มันนั่งเอิ้นแตกต่างกันนั่นเลย ไม่ต้องร้องนี่ ยายตายอย่างร้องแต่ ร้อยลอยเตียงร้องมันหมูตั้งที่ไม่ออก ก็เมียก็ไม่ได้กูเหลาเลยโจ้เลย แม่
พอมึงไปทำไรกับแม่ไม้มึงเหลา ไม้จบ
อะไรเลย
เหลา มา พ่อไม่ทำได้กับแม่ไม้
วันนั้นฝนตกเล็กๆ พ่อพานุ้ยขี่รถเครื่องออกหาด พ่ออย่าหยิกดิ
ไม่ต้องหยิกลูก เล่ามาตัง เล่ามา
ไม่รู้เรื่องอะไร แต่เชื่อลูกแม่มันเขาแหละ
เล่ามาตังเร็ว
ไม่ต้องเล่า ผมมา 20
ไว้เด็ดทิพ
เนี่ยมีความดีมั่งกูเวลามันนี้ เวลายอดแล้วก็รบกันได้มั่ง
ไว้เด็ดทิพ
ไม่ต้องเล่า หวยออก 10 ปันกับกูคน 30 บ้า ไม่ปัน
มึงเล่ามาเร็ว พ่อมึงทำได้กับแม่ไม้
ไม่รู้อะไร กูแก่ไม่ได้อยู่บ้านก็เลยเล่ากูอ่ะ
เล่ามา
วันนั้นพ่อพานุ้ยไปบ้านแม่หม้าย ถึงที่นี่หมายความว่า
ไม่ต้องมามั่วลูก เล่ามาตัง เล่ามา
นุ้ยนั่งหน้าบ้านแม่หม้าย แม่เออ ถึงพ่อเข้าไปอยู่ในเรือนของแม่หม้าย นุ้ยนั่งเล่นกับหมาแม่หม้าย ถึงพ่อเข้าไปถูตีถูตีกับแม่หม้าย พ่อแกทำไรโจ้กับแม่หม้ายกันเนาะ
ทำพันพรือมึงบอกมา พ่อมึงทำพันพรือกับแม่หม้าย พ่อมึงทำพันพรือกับแม่หม้าย
พ่อแกทำเหมือนที่ลุงนุ้ยทำให้แม่นะ
แม่ตายโหง อย่าโยกว่าตายโหง แม่